เฮ็ดโลดถ้าข้อยเว้าบ่จริงเนี่ยเจ้ามาเอารถเนี่ยมาตีข้อยอยู่เฮือนโลด การผ่านการสร้างรายได้นะครับ มันแค่เริ่มต้นนะ มันเป็นการเริ่มต้นก้าวแรกของครีเอเตอร์เป็นจังไดเหรียญบ่ขึ้นคลิปละเส้นสองเส้นบางโพสต์นี่ก็บ่ขึ้นซ้ำแม่นบ่อ่ายอดวิวหลักสิบหลักร้อย แล้วก็มีครีเอเตอร์มือใหม่นี่หลายคนมากที่มีเครื่องมือการสร้างรายได้อยู่ แล้วก็สามารถสร้างรายได้จากโพสต์หรือว่าเนื้อหาอยู่เนี่ย แต่ว่าเลิกทำไปเลย เพราะว่าแบบนี้แหละ ไม่เคยได้รับตังค์สักทีทำมาเป็นปี สอง ปี สุดท้ายก็ท้อไปเลย มันมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ ที่จะทำให้ยอดเหรียญคุณขึ้น หรือว่าอยู่ตรงนี้นานๆ แล้วก็มียอดรายได้ นั่นก็คือพัฒนาทักษะของตัวเองเท่านั้น พัฒนาทักษะของตัวเอง สมมุติว่าเฮานี่สิเฮ็ดคอนเทนต์อีหยังเต้นร้องเพลงหรืออิหยังสักอย่างแหละ พัฒนาจุดนั้นน่ะให้ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ skill ของตัวเอง ความสามารถของตัวเองนี่ขึ้นไปอีก ให้มันเป็น professional บ่มีหยังนอกเหนือจากนี้แล้วนะครับที่สำคัญต้องรู้ตัวเจ้าของนะว่าเจ้าของจะเฮ็ดอีหยังพัฒนาอย่างไรบ่ต้องไปกดนั่นกดนี้กดนั่นกดนี้ไปแต่งโอ้ไม่มีประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เรื่องจริง อย่างเช่น สมมุติว่าคุณเนี่ยจะทำคอนเทนต์ร้องเพลง เต้นทำอาหาร หรือว่าตัดต่อวิดีโอทำ เอ ไอ คุณก็จะต้องเก่งพัฒนาเรื่อง เอ ไอ จะทำคอนเทนต์ร้องเพลง คุณก็ต้องไปพัฒนาการร้องเพลง อย่างเช่นผมอ่าผมจะเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับการเว้าในแต่ละมื้อในแต่ละวันผมก็จะต้องพัฒนา skill การพูดของตัวเอง ไปเรื่อยๆเรื่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้แหละสักวันถ้าเจ้าเนี่ยมี skill อย่างเช่นด้านตัดต่อหรือว่าด้านเต้นด้านหยังต่างๆ ที่เจ้าจะเป็นหัวข้อคอนเทนต์ของเจ้าน่ะสำคัญต้องรู้ตัวเจ้าของก่อน ถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นเก่งแค่เรื่องเดียวนะ ให้เก่งแค่เรื่องเดียว สักวันถ้าเกิดคุณพัฒนาจนมันเป็น professional แล้ว ยอดเหรียญยอดเส้นเจ้าน่ะบ่ต้องห่วงนะครับมันจะมาเองโดยอัตโนมัติ เออบ่มีหยังนอกเหนือจากนี้แล้ว ผู้ใดบอกว่าให้เป็นจังซั่นจังซี่มันจังสิเหรียญหลายจังซั่นจังซี่เออยอดนั้นยอดนี้ มันก็เป็นแค่แบบว่าเกร็ดเล็กน้อยๆแต่จุดที่สำคัญของมันก็คือ skill ความรู้ของเจ้า นี่แหละสำคัญมากเลยครับ แล้วก็บ่มีอิหยังที่แปลกปลอมนอกเหนือไปจากนี้แล้วนะครับเฮ็ดโลดถ้าข้อยเว้าบ่จริงนี่นะเจ้ามาเอารถเนี่ยมาตีข้อยอยู่เฮือนโลดถ้าเจ้าเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งน่ะเรื่องของเจ้าที่เจ้าจะอ่าคอนเทนต์ของเจ้าน่ะสมมุติว่าเจ้าอยากสิร้องเพลง เจ้าพัฒนาร้องเพลงจนเก่งอ้าวโอ้ยอดเหรียญบ่ต้องห่วงนะครับส่ำนี้แหละครับนะไม่มีอะไรนอกเหนือไปจากนี้นะครับนะพัฒนา skill ความสามารถของตัวเอง แล้วยอดเหรียญยอดเซนยอดรายได้ของเรา มันจะเพิ่มขึ้นไปเอง สวัสดีครับ กกไม้ดำ บ๊ายบาย